นี่เลยเพื่อนๆวันนี้จะมา อันนี้ซื้อของใหม่มานี่สั่งมาเป็นตัว TDS -3 มิเตอร์ TDS meter นะครับเอาไว้วัด ค่าสารละลายในน้ำนะครับน้ำดื่มน้ำก๊อกน้ำทุกอย่างนะครับเราจะดูว่าในนั้นมันมีความสะอาดของน้ำ มีสิ่งที่ปะปนอยู่ในน้ำมากน้อยเพียงใดนะครับ อันนี้เราก็จะมา เทสกัน ว่า อันนี้คือ น้ำจากก๊อกนะครับฝักบัวเนี่ยที่เอาไว้อาบ น้ำล้างจานล้างชามเนี่ย ได้ค่าเท่าไหร่แล้วก็เราจะวัดอันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำเป็นน้ำที่เราใช้ดื่ม ที่เรากดจากตู้น้ำมานะครับว่ามันจะ ได้เท่าไหร่ค่ามันโอเคไหมนะโอเค เดี๋ยวเรามา ทดสอบกันก่อนเลยอันนี้เปิดฝาปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ มีขาสองขาสามขา อันนี้มันสามารถวัดอุณหภูมิได้ด้วยนะ วัดได้ทั้งองศาและฟาเรนไฮต์เราเปิดเครื่องเลยกด นี่ค่า TDS ก็จะอยู่ที่000นี้เราจะมาดูกันก่อนเลยก็คืออันนี้เป็น น้ำก๊อกน้ำประปา ที่ผ่าน ไม่ผ่านการกรองผ่านแค่แท้งที่มาพักในแท้งแล้วก็เข้าสู่บ้านผ่าน ปั๊มนะครับเอาเราจิ้มลงไป ค่าอยู่ที่159เห็นไหมเอ่ย อันนี้มันสามารถล็อกค่าได้ด้วย โอเคเอาขึ้นมาดู นี่159นะ ค่า ppm โอเคเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำ นี่ โอเคเติมน้ำก่อนมองไม่เห็น น้ำที่ผ่านการกรอง ระบบ RO มาแล้วนะครับ นี่นะ โอเคเรากดออกก่อนกดยังไงเนี่ย โอเคเป็น0 0แล้วจิ้มดู13 12นี่กดล็อกก่อน โอเค ค่าจากน้ำ RO น้ำกรองที่เราใช้ดื่มใช้กินกันอยู่ที่12ซึ่ง มาตรฐานของ น้ำที่เราดื่มได้ก็คือ ต้องอยู่ไม่เกิน50นะครับก็ถือว่าผ่านอันนี้อยู่ที่12นั่นเอง ถือว่าบริสุทธิ์มากๆเลยนะ สุดยอดเลย แล้วก็วัดองศาของน้ำได้ด้วยเดี๋ยวดู จิ้มลงมาดูที่ค่าจะคาดเคลื่อนไหม โอเคก็อยู่ประมาณ150กว่า160องศาของน้ำ 29.4 องศา หาออก จิ้มมานี้ 29.4 หรือเรายังไม่ได้กด โอเค ค่า ppm อยู่ 12 นี่ไม่คลาดเคลื่อน กด 29.7 แสดงว่าองศาน้ำเท่ากัน เพราะเราไม่ได้น้ำไม่ได้แช่นะ เราน้ำอุณหภูมิห้องปกติ โอเค ก็สำหรับเครื่องนี้ก็สามารถเอาไว้ใช้วัดค่าความสกปรกวัดค่าสารละลายในน้ำได้ ก็ลอง เราจะได้เทสว่าเราสามารถน้ำนี้มันสะอาดหรือไม่สะอาดอาจจะใสแต่มันไม่สะอาดก็ได้นะ ก็ลองใช้กันงานกันดู โอเค หรือถ้าจะสั่งก็สั่งได้นะ เดี๋ยวเอามาขาย <laughs> แต่นี่คือซื้อมารีวิวให้ดูแล้วก็ซื้อมาใช้งานเองด้วย เพราะน้ำที่บ้านจะใช้ นี่ซื้อตัวกรองมาด้วยนี่จะเอามาใส่กรองพวกสิ่งสกปรกก็จะได้ระดับหนึ่งแหละสำหรับตัวนี้เนาะอันนี้ยังไม่ได้ใส่นะนี่คือน้ำที่ยังไม่ได้ใส่ตัวกรองนี้ เดี๋ยวใส่แล้วเป็นไง เดี๋ยวเราจะลองมาวัดกันอีกครั้งหนึ่งโอเคนะ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย